เอามาเบ่งพระราชสวังเจ้าสวิ์ของเวียดนามในสมัยก่อนเจ้าสวิ์องค์ที่สิบของเวียดนามพระราชสวังในสมัยก่อนเนื่องจากว่าเจ้าสวิต ฟงศิเซ์ของเวียดนามนี่ปลูกพังกับค้นตะวันออกหลายก็เลยคือประวัติศาสตเขาบอ่พอใจบ่หมักในการนำสิ่งก่อสร้างจากตะวันตกเขามา นี่ลา่มังกรทึงก็ไล่มังกรอยู่เทิงนี่บมบริเอามือแต้มเด้เอาตีนแต้มเนี่บ่งมือสีตีนของเจ้าแต้มอ่าว่าแมนสีมือไหสีตีนเกินตีนแต้มได้ความบ่พอใจทีอ่าพระเจ้าสีทของเขาน่นะสีมาผูกพันกับผกอเมริกาผูกฝรั่งประมาณนี้ล่ละ สีตีนเอาตีนแต้มเบิดนะมังกรนั่งเพิ่องเพดาน, <c oughs> นที่แรกว่าเจ้าสิิกะสีประหารถิ่มมาแหละสีขาถิ่นมมแหละผมเอาตีนแต้มก็เลยเห็นหูมังกรนี่มันงามถึงออกตึกใจก็เลยก็เลยนะ่ะบอได้ประหารสิทธิ์ของคนแต้มนี่ในล้งจากจากนั่นมาเนาะเพื่อจะบ่ห้ พละสว่งนี่คือผู้ใดมาเห็นนะได้บอให้ผู้ใดคืออีกก,ก็เลยได้ทะษก็เลยไดประหารคือว่าได้ขาทีมพกทีเป็นสางเหตินี่แหละจำนวนอยู่ร้อยสามสิบคน ในหูเราหูของเจ้าส ok ิติองค์สิริมงเขานี่หนักท่องเที่ยว